สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเตอร์ story วันนี้จะมาแนะนำวิธีปลูกมะละกอในกระถางไว้เก็บกินกันแบบง่ายๆ เวลาที่เราซื้อมะละกอแบบที่เป็นลูกสุกมากินใช่ไหมครับ ถ้าผ่าออกมาก็จะเจอกับเมล็ดแบบนี้ เราสามารถนำเมล็ดพวกนี้ไปปลูกขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ จากนั้นก็ให้ควักเมล็ดออกมาแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดสักหน่อย ก็เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มีพวกมดมาขึ้นหรือเข้ามากัดกินเมล็ดได้ เสร็จแล้วก็อาจจะนำไปวางผึ่งแดดให้แห้ง หรือจะนำมาเพาะเลยก็ได้นะครับ ส่วนดินที่จะนำมาใช้เพาะเมล็ดปลูก ผมจะใช้เป็นดินร่วนผสมปุ๋ยคอกนะครับ จากนั้นก็นำเมล็ดมาหว่านหรือหยอดลงไปได้เลย แล้วก็อาจจะใช้ดินมาโรยปิดกลบเมล็ดลงไปสักหน่อย โรยบางๆก็พอไม่ต้องให้หนามากนะครับ เสร็จแล้วก็หาน้ำมาลดลงไปให้ชุ่ม แล้วก็นำไปหาที่ตั้งวางให้เหมาะๆนะครับ ตั้งวางพักไว้ แล้วก็รอให้เมล็ดงอก ในช่วงนี้ก็ให้รดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะครับ ภายใน1อาทิตย์ เมล็ดก็จะค่อยๆเริ่มทยอยงอกขึ้นมาเป็นต้นให้เห็นนะครับ เมล็ดมะละกอจะงอกค่อนข้างง่ายปลูกไม่ยากนะครับ และที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นเมล็ดที่ผมนำมาหว่านลงไปในกระถางดินเก่าๆที่วางทิ้งไว้ แค่เราคอยรดน้ำลงไป ต้นก็จะงอกขึ้นมาได้เองแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายเลยนะครับ และพอเห็นว่าต้นเริ่มมีใบจริงกลางออกมา ก็ให้เราหาปุ๋ยมาใส่อ่อยบำรุงได้เลย เลี้ยงแบบนี้ไปก่อนนะครับ รอให้ต้นเขาโตขึ้นมาอีกสักหน่อยก่อน แล้วก็ค่อยแยกออกมาใส่ไว้ในกระถาง ประมาณนี้นะครับ ต้นกล้ามะละกอก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆ จากนั้นก็ให้เราไปหาที่ตั้งวางให้เหมาะๆนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นต้นที่ผมเพาะไว้ในถุงดำนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีปลูกมะละกอแบบไม่ต้องขุดหลุมปลูก หรือเป็นการปลูกแบบคนขี้เกียจเลยนะครับ ก็คือให้เราหาแค่ที่ตั้งวางแล้วก็วางต้นลงไปเฉยๆ หรือวางต้นลงไปดื้อๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรากเขาก็จะแทงทะลุออกมาเอง ส่วนอันนี้ก็คือต้นที่อยู่ในกระถางที่ผมหาที่มาตั้งวางไว้ตามที่ว่างๆรอบๆบ้านนะครับ ถ้าเราเพาะไว้หลายต้นในกระถางก็ให้เลือกไว้แค่ต้นเดียวก็พอนะครับ ส่วนการบำรุงดูแลก็ให้ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์มาใส่สลับกันไปได้เลยนะครับ ถ้าเรามีที่ว่างๆตรงไหนที่มีแสงส่องถึงได้ดี ก็นำต้นมะละกอที่อยู่ในกระถางไปลองวางไว้ดูได้เลยนะครับ ถ้าต้นเขามีการหยั่งรากลงดิน หรือมีการเลื้อยออกหาอาหารแล้ว ต้นเขาก็จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และพอต้นสมบูรณ์ ต้นเขาก็จะทยอยออกดอกและติดเป็นผล ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ เผลอแป๊บเดียว เดี๋ยวเราก็จะมีมะละกอไว้เก็บกินลูกได้เองแบบง่ายๆแล้ว ก็ลองนำวิธีไปปลูกหรือลองนำวิธีไปปรับใช้ให้เหมาะกับพื้นที่ของตัวเองกันดูได้เลยนะครับ เผื่อว่าจะได้มีทั้งมะละกอลูกดิบและลูกสุกไว้เก็บกินเองอยู่ตลอดไม่ต้องไปซื้อนะครับ